อันนี้เป็นบริเวณด้านหน้าทางเข้าซุ้มนะครับ ซุ้มประตูเข้า อุทยานนะครับผม ซึ่งเป็นส่วนข้างในนะครับ ซึ่งแยกต่อมาจากส่วนที่ชำระค่าธรรมเนียมนะครับ ก็มีน้องหมาแม่หมา มาหมา ดูแลอยู่นะครับ ตรงนู้นนะครับ เจ้าหน้าที่ครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ สามร้อยหกสิบ องศานะครับผม ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อืม ครับ ถ้าเดินเข้าไป มันไกลไหมครับ
ถ้าเล่นนะ
หรือไม่ควร ถ้าไปไปแก่งหินเพิงจริงๆข้างใน
สองกิโลครึ่งครับต้องมาแต่เช้าครับหรือไม่ก็เออประมาณก่อนเที่ยงก็ได้ครับ
อ๋อ ไม่งั้นกลับมาไม่ได้
มันกลับได้ครับแต่จะเย็นเลยครับ
<laughs> ตอนนี้ไม่ควร
ตอนนี้มันเพิ่งจะสามโมงสามโมงถ้าขึ้นไปตอนนี้
บ่ายสามได้อยู่มั้ง สิไปถึงสี่โมงสี่โมง
ถ้าถ้ายังหนุ่มๆนี่ก็ประมาณเดินขึ้นก็ชั่วโมงหน่อยๆครับ ต้องกะเวลาลงด้วยครับ
ครับ ถามเจ้าหน้าที่แล้วนะครับ <laughs> บอกว่า ถ้าหนุ่มๆอยู่ก็สามารถเดินได้ <laughs> แต่เราก็ยังหนุ่มอยู่นะ <laughs> แก่งแรกจะเรียกว่าแก่งวังไทรนะครับ เราจะยังไม่แวะเพราะว่า คาดหวังว่าจะมุ่งมั่น ที่จะ ไปถึงให้แก่งหินเพิงให้ได้นะครับ แม้เจ้าหน้าที่จะเตือนว่า <laughs> ต้องหนุ่มๆเท่านั้นเดินประมาณหนึ่งชั่วโมง ได้ยินเสียงน้ำไหมครับ ปรากฏว่าเราเปลี่ยนใจแล้วครับ ไปไม่ถึง แวะแถวนี้แหละ อ้าว แก่งวังไทร ไปครับ หืม นี่แหละ อืม โอ้โห ทาง อืม โอ้ มาเก็บเห็ด อืม อ่า โอ้โห เก็บรองเท้าไปขาย ที่นี่คือแก่งวังไทร รูโน้น อ่ะ ลงผิดรู <laughs> มาถึงแก่งแรกแล้วนะครับ นี่คือแก่งวังไทรครับ ก็มีนักท่องเที่ยวเล่นน้ำอยู่นะครับ หลายคนกำลังเก็บของกลับนะครับ เพราะว่ามาแต่เช้าแล้ว ฟังเสียงน้ำไปนะครับ แก่งวังไทรครับ น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาด้วยครับ จะลองสัมผัสน้ำก่อนนะครับ เย็นแค่ไหน ว้าว น้ำเย็นมากครับ น้ำเย็นสะอาดเย็น นักท่องเที่ยวกำลังจะกลับแล้วนะครับ เสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับ สุดท้าย <laughs> เราไม่ได้ไปถึงแก่งหินเพิงนะครับ ปรากฏว่าเราไปแค่แก่งวังไทรครับ <laughs> ตามคำเตือนของเจ้าหน้าที่นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปถ่ายคลิปข้างล่างนะครับ ตอนนี้เดินขึ้นมาแล้วครับ บุกป่าฝ่าดงขึ้นมา <laughs> จำรูที่ลงไปไม่ได้นะครับ รูหลักที่ลงไปอยู่ตรงนี้นะครับ ใกล้ๆกับทางเข้าอุทยานเลย นู้นครับทางเข้านะครับ เห็นเจ้าหน้าที่อยู่นะ นู่นนะครับ <laughs> นี่ครับตอนแรกเริ่มที่เรามาคือตรงนี้ นู้นสองกิโลครึ่งนะครับ ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง ซึ่ง <laughs> ตอนเข้ามาบ่ายสามนะครับ เป็นไปไม่ได้ครับ ที่จะไปเพราะฉะนั้น <laughs> แก่งวังไทรพอแล้วครับ จบละทริปสั้นๆช่วงบ่ายนะครับ ได้ยินเสียงเครื่องบินแล้วครับ เครื่องบินมารับแล้ว โอเคครับทุกคนขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับผมขอบคุณครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ทริปหน้านะครับ สวัสดีจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่มรดกโลกครับผม สวัสดีครับ เจอกันใหม่ครับ